ตอนนี้ไม่มีคนนะ
มีป่ะ
เห็น
ที่มองตอนนี้ยังไม่เห็นนะ
ในเครื่องตรวจจับ
มีเครื่องตรวจจับป่ะน่ะ
ใช่ มีเครื่องตรวจจับมา
ไม่มี
ไม่มี เห็นในเครื่องตรวจจับมันไม่มีนะ ไม่มี ลงปุ๊บเครื่องตรวจจับพังเลย เครื่องบ้าบอคอแตก โอ้โหทีนี้ เสียงเก็บอุปกรณ์นี่แบบ
เสียงใคร
ไม่เสียงวิ่งไง ใส่สุดไว้ไง
นั่นแหละมันดีแล้ว เวลาไอ้หมูเวลามันวิ่งอ่ะไอ้หมูพยายามฟังมัน เพราะว่าเวลามันวิ่งอ่ะน้ำหนักหูสองข้างอ่ะแล้วไอ้น้ำหนักเสียงมันจะไม่เท่ากัน
นี่พูดได้คำเดียวว่า หูจะแตกแล้ว
ถ้าน้ำหนักหูมันลงข้างไหนเยอะกว่ามันก็อยู่ข้างนั้นแหละคน
โอ้ ขี้หูสะเทือนมาก M79
มีรถอยู่ตรงนี้คัน โอ้มี NB มาด้วยเหรอ
NB อะไรพี่อ๋อ
NB โอ้ เดี๋ยวมันก็ตายพี่ NB อ่ะ มันอาจจะเป็น ลูกกระจอกก็ได้ NB อ่ะ
สแป๊ดเนี่ยพี่
ปะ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 
จ๋า
ปะมาทางนี้
แป๊บหนึ่งพี่กำลังจะไป ไม่แวะมาเก็บของนิดนึง เสียงพูดจะเบามากหนูบอกเลย สุดยอด ที่หูสะเทือน ใครไม่เอากรอบหนูอาบนะ
อัพเลย
ถ้าอัพอีกทีจะเป็นกรอบ
มียาป่ะเนี่ยมียาป่ะ
มีอยู่5 อัน
ไม่ถามบาสอ่ะ
มีครับมี
ยังไม่มียังไม่มี
ผมเจ็บมาไง
พี่บาสนี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
นึกว่าเขายังไม่มี
35
อ๋อเยอะอยู่เยอะอยู่เท่ากับใครนะ
พอๆกับผมอะ
เท่ากับใครนะพี่นัน
พอๆกับผมอะ
ไม่ใช่อีกคนนึง
พี่นันเงียบเลย
พี่เอ๊ะไง เอ๊ะมอน ยน
พี่เอกับพี่ม่อนเนาะ แปลว่า ในแคนเราพี่ยนต์เยอะสุดเหรอ
น่าจะพี่ยนต์เยอะสุดไหมพี่ยนต์ 39
เฮ้ยพี่บาสมียาเปล่า
น่าจะพี่เอ๊ะ
มี
พี่เอเยอะสุดเหรอ
ใช่
พี่เอ40แล้วเหรอพี่
38
ไม่พี่ยนต์39
อ๋อโอเค
พี่ยนต์อะทำเนียนทุกวันแหละ
เออ
เมื่อกี้ไปตามในห้องร้องเพลง เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
บอกให้ร้องเพลงก่อน เดี๋ยวเขาจะมาเล่นด้วย
แต่เขาก็มารอบดึกจริงๆนะ
โหดึกของเขาอะ ไม่เดี๋ยวนะ อ๋อ
ไอ้แผนที่นี้มันดีอย่างหมอกมันแรงแล้วมันก็ต้องวิ่งเข้าวงให้ทัน
M79ให้เล่นมั้งเนี่ย
ใครเล่น M79 พี่
เล่นอยู่
ตามพี่
เนี่ย
โอ้ไม่ไหว
มีลูกใช่ไหม
มีลูก
จำเก็บเลยจ้า
เย้ขอบคุณครับ
กลัวจ้า เพราะว่าเล่นทีไรหนูยิงเข้าตัวเองจ้า อยากได้เก็บเสียงอะตอนนั้น ไปตรงไหนต่อพี่
ที่เดิมอ่ะที่เคยไปกันนั่นแหละ
ที่ไหนอะจะรู้ไหมเนี่ยไม่ได้ไป
ก็บ้านไม้ฝั่งนู้นไง
อ๋อ
แต่บ้านไม้ฝั่ง
ที่เคยเล่นกับพี่ม่อน
บ้านไม้ฝั่งโน้นเราจะเสียพ้นภูเขาหน่อยนะ เอาแค่ตรงไม้เนี่ยแต่อย่าไปถึงโรงงานอะ
ไม้ไหนพี่ไม้นี้เหรอ
ไปไหน
ว่าพี่นันไปไม้ไหน
ผมนึกว่าไปตรงเหมืองหิน
แต่ตรงไหน
ที่เดิมเหรอ
ซ้ายขวา
เดี๋ยวดู
ไม่พี่นันไปฝั่งไหนไปฝั่งไหนก็ไปผมไปได้
ไม่วิ่งแบบเดิมก็ได้ ไม่ผมอยากให้เกาะ
แบบไหนนำจ้ะ
เกาะวงไว้อะ
อ๋อโอเคโอเคพี่
เกาะโค้งแล้วค่อยแล้วก็พอมันกำลังบีบแล้วก็วิ่ง ว่าแต่ใครเอาความสามารถเคลลี่มาด้วยหรือเปล่า
หนูเอาเคลลี่มาแต่เวล4เอง
เวล4ก็ยังทัน
ลูกเปิด
วงมา
ลงมาเด้อ
มาแล้วอ่ะวงมาแล้วอ่ะ ปัญหาหลัก
ไม่เล่นตามสไตล์ตั้มไปเลยก็ได้ ผมก็ตาม
ใครไม่มีจับ
มีจับหนึ่งอยู่
ใคร ใครต้องการจับสาม หรือขาตั้ง
เก็บเก็บเก็บมาเลยปลาเก็บมาเลย
เก็บแล้วจ้า
ผมต้องการอะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
20 บาท ค่าของ
จัดไป เลขบัญชีมา
อุ้ย เดี๋ยวสิ ไปด้วยเลขบัญชี หนูได้สิ่งที่หนูต้องการละ กระสุนอีกนิดหน่อยก็จะดีมากเลยเนี่ย
ตรงนี้คนก็เยอะนะพี่แต่ไม่มีคนแล้วมั้ง
ก็เมื่อกี้ที่เราลง ไม่มีคนนะพี่วัด
ไม่น่าจะมีเพราะว่าไอ้นี่วงมันบีบไปนู่น ขอบน้ำอยู่ตรงไหน ออกไปทางนี้ผลักขวาเอ้ยผลักซ้ายไว้ก่อนเพราะว่าจะมีบ้านอยู่ทางซีกฝั่งเนี้ย ที่มัน อยู่ในวงพอดี เราจะได้มีเวลา จะได้พักอยู่ในนี้แป๊บหนึ่ง
เดินบ้านตรงหัวมุมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ตรงที่อยู่ในวงอ่ะพี่ มองก่อนแถวนี้มันมีคนอยู่
เนียนะติดสีเขียวเนี่ย ใส่เสื้อขาวมา แต่ดันได้ด่านนี้
มีคนมีคนมีคนข้างหน้า
เอ้ยมีคนมีคนพี่ มีคนมีคน
ตรงไหน
ข้างล่างเนี่ยบ้านไม้เนี่ย
บ้านไม้เนี่ย
เดี๋ยว เราจะชาร์จไหวไหม
ขอยิงก็ได้ยหนู
ขอยิงก็ได้อย่าหนู
ไม่
ไม่
มีตัว
หนูมีเก็บเสียง
หนูมีเก็บเสียง
เอาเลยเปล่า แตกคนหนึ่ง
แตกยังพี่
อะไรวะ
แตก
ว่าได้ยิงกันเลย
ตัว
อ๋อ
สวย
ทำงานเป็นทีมกันดีจริง
ไม่ใช่ถ้าไม่รีบยิงเราก็อดนะ
มีระเบิดข้างในนะ
ยาค่ะ
คือ ให้มาแค่เนี้ยนะ
อะไรพี่
กระทะ แค่เนี้ย
มันได้มาแค่นั้นนะคะ
ตาสังหารใช่ไหม
<laughs> คือตาสังหารให้มาแค่เนี้ยนะ
ไอ้วอไอ้วอ
นี่ค่ะ ตรงนี้มี MP40 มีฟาร์มา ไอวอล
อ่ะเดี๋ยวเอาอะไรนะเอา
ใครจะเอาอะไรนะจับสาม
ขาตั้งก็ได้ขาตั้งก็ได้
ขยับตรงนี้หน่อยพี่
สามจับสามมาเนี่ย
ใครจะตกลงจะเอาขับจับสามหรือขาตั้ง เอาเถอะ
ใช่ใช่จับสามเอ้ยขาตั้งได้แล้วตั้งได้
ปลามีอะไรปลามีอะไรเหลือ
หนูมีจับสามที่เหลือใช้อยู่อะ
โอเคงั้นจับสามให้
ขาตั้ง
ทิ้งให้ละ
พี่บาสจับสามให้พี่บาส
ได้ขาตั้งนะพี่
เอาไม่เอากันเลย
งั้นพี่เอา อันไหน
นี่ไงพี่นันทิ้งให้แล้วเนี่ยเห็นปะเนี่ย อัมเบอร์
อ๋อเจอละโอเคได้ละ ได้ละได้ละ thank you
ไอวอลใครไม่มีบ้าง พี่นันมีไอวอลไหม
ไอวอลมี2ลูกแล้ว
พี่บาสมีไหม
ปะ
ไอวอ
ปะ
มีแล้ว3ลูก
เข้าวงเข้าวงไปข้ามไปฝั่งหนึ่งก่อนนะ
ไอหมูมีเปล่า
มีอยู่5 ลูก
โอ้โห
ก็รอฟังอยู่เหมือนกันว่าใครไม่มี
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายหรือขวาดี
พี่จะขึ้นไปทางฝั่งไหนเดียว
ซ้ายดีกว่านะใกล้เราหน่อย
ไม่รู้พี่นันวิ่งขึ้นทางซ้าย
ซ้ายมันขอบวงไงดีกว่า
ยิงซ้ายว่ะ
เดี๋ยวเอาผมเป็นตัวล่อ
ใช่พี่นันเป็นตัวล่อ
พี่ก็พูดไป
ไม่เดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีใคร เอาคนตาทัวมาดู
หนูวิ่งไม่ขอบมากนะ
50% ของขอบกับพื้นที่วงอ่ะเอ้ยตรงขอบวง มีตัวไหม
มีคนตายเยอะมากเลย
เราจะไป กระจุกอยู่บ้านไหนดีเนี่ย
หนูขอสแวะแป๊บนึงนะ
โหแล้วดูวงมันตีเฉียงอย่างเงี้ย
ขึ้นเขาไหม
มันมีสไน
ไม่เอา
ขึ้นเขาไหม
พี่ขึ้นเขาต้องขึ้นเขาขอบวงขอบวงนี้เลยขอบวงนี้มันมีคนยิงกันตายเนี่ยระวัง อยู่ที่สูงก่อนดีกว่า ผมแล้วเสียวอีบ้านหลังนี้แล้วเกินเนี่ย
เดี๋ยวเราก็อยู่ข้างล่างไอ้มึง
ผมข้างใต้ถ้าข้างล่างยัดมานี่เราไม่ทันเลยนะพี่นะ
<laughs> เอาไงเราจะขึ้นข้างบนเหรอ
กระจุกนี่แย่เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าใต้นี่มันยัดเข้ามาเนี่ย
เอาไงดีอะเราจะขึ้นข้างบนใช่ไหม
แต่ก็
คือชั่วคราวอ่ะเดี๋ยวรอวงถัดไปมา
นู่นวงถัดไปอยู่นู่น
ไปนู่นอีก
เดี๋ยว
วิ่งกลับเหรอ
ยังไงดี
วิ่งกลับอ้อมทางเดิม
ไม่พี่เดี๋ยวขึ้นดีกว่า เราต้องอยู่ข้างบนบนนี่แหละพี่มันได้เปรียบหน่อย
โอเค ป่ะตั้มนำเลย
ข้างบนโล่งพี่
ผมมันเหลือแค่ประมาณตี้เดียวเองนะ
เอาละ9 ตัวละ 9ตัวละเรา
ใช่เหลือตี้เดียว
มีโอกาสละ โอเคติดบวกละ
ผมว่ามันอยู่เขาฝั่งนู้นแน่เลยเนี่ย
แปดอ่ะ
เป็นไปได้มันต้องอยู่ที่สูง
ระวังบ้านล่างด้วยนะ คนวางระเบิดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ระวังนะ
ใช่วางระเบิด
อย่าไปเหยียบนะ
อย่าเหยียบอย่าโดนอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง ข้างล่างด้วยมันอะ ระเบิดข้างกล่องยา
ใช่ โหมันละเอียดมากเลย
ไม่ถ้ามันวางที่มืดๆแต่มันจะมองชัด ผมว่ามารอเราอะเขาลูกนู้นแน่
เต็มเลย เขาฝั่งนู้นแหละพี่
เหลือ8แล้วแต่วงมันตีลงออกแบบเฉียงๆนะ
จะอยู่บนเขาโน้นไหม แต่ว่ามันต้องอยู่ฝั่งโน้นแหละ
พี่ต้องไป ใช่ใช่ใช่
เราจะอยู่ฝั่งนี้ก่อนหรือว่าไง
วงมันเริ่มบีบแล้วเดี๋ยวขออ้อมก่อน
อยู่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้หรือ เพราะไปโน้นก็ไม่มีโล่ทางโน้นอ่ะปะทะสองด้านอ่ะเพราะมันมีหมู่บ้านทางซีข้างล่าง
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือตีเดียวหรือเปล่า
โอเคไม่ต้องไปไหน
นี่แหละเขาลูกนี้แหละ
เดี๋ยวถ้ามันอยู่ข้างล่างก็ นะให้มันโหนสลิงขึ้นมา
อ่ะมี AK ยิงข้างล่างคนละตี้กัน
ปกติ
กินนมแม่เลย
ไม่แน่นะผมมือไม่ค่อยจะถึงซะด้วย
นั่งยุงเยอะนะ อืมเอาไป
ยิงกันอีกแล้วเหลือ2
อ่ะ
คน
เหลือสองเองพี่
ถ้าอยู่บนป้อมจะดีกว่าหรือผมเฝ้าหลังให้ดีกว่า
ข้างหลังเราก็ไม่มีอะไรทุกคนนี่แหละข้างหน้า
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
นี่อยู่นี่
ไหนไหน
นี่ฝั่งนี้ แตกหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เหลืออีกหนึ่งปลาเห็นเปล่า โอเค
เรียบร้อย
มันมอบมันมอบ
อะไรวะ
มันมอบ